สวัสดีครับชมช่องไก่ทอดปีไก่ทอด เค เอฟ ซี วันนี้เราจะมาเล่น Funky Friday นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเพลงที่ชื่อว่า tick tock Hard เท่านั้นอย่าเอา hardcore นะ คนมันเทพครับพาแค่ยี่สิบสี่ตัว start solo เอ้า เดี๋ยวเมื่อกี้มันมีอะไรผิดปกติ reset ไปเลย วิธีที่จะเล่นให้มันลื่นๆนะ ก่อนอื่น คุณจะต้อง มโน หนึ่งเท่านั้น โอเค เราไปข้างล่าง ข้างบนดีกว่าไหม เล่นข้างล่างนี่แหละ ตรงนี้แหละ หวังว่าจะไม่มีคนมาเห็นนะไม่พลาดสักนิดหนึ่งไม่พลาด
น้องนอนนี่ดิ
อืม น้องนอน
รับแกนะ รับน้ำนะ
ตอนนี้พลาดไปสองแล้ว รัวๆแต่กดได้เก้าระดับปรมาจารย์เมื่อกี้มารัวๆเลยสิบเก้าตัว ผมพลาดตั้งยี่สิบกว่าตัว เทพอะนิดเดียวเอง ยี่สิบสี่ตัวแล้ว สามสิบตัวคนมันเทพอะครับ สกอร์หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นี่นะ โมโนโนเกะสี่สี่สามนี่ของพี่ Thanks for watching แล้วก็ อันนึงเป็นของพี่พลแอวัน นี่ โอเค โอเค โมโนโนเกะ กับ ยูสุเกะ ไม่ใช่มั้ง ไงก็เล่นไปเถอะ ทีนี้เอาเป็น Hard O แล้วกัน TikTok O TikTok เวอร์ชันเก่า แอป TikTok หรือเปล่าวะเนี่ย มันเท่ เมื่อกี้มาไม่ทันตั้งตัวเลย เหมาะมวกมวก ผมคือเบคอนครับผม สามตัวครับผม
มันประกาศเฉยๆมันยังไม่ขึ้นเทีย ก้อนสิบห้า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงไอ้เครื่องที่ผมอัดอยู่นะ ไม่ใช่เครื่องที่ผมเล่นอยู่นะ โอเค สิบแปดตัว มันง่ายกว่า TikTok อันใหม่นะ งั้นซึ่งสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย อย่าลืม